สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยจะมาสอนทุกคนนะคะทำอีโมจิ iPhone นะคะในเครื่อง Android นะคะ อันนี้พลอยไม่ได้ใช้ iPhone นะทุกคนพลอยใช้เป็น Realme สิบสอง นะคะ ใครที่ใช้รุ่น Realme อยู่นะคะ สามารถทำตามพลอยได้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะให้ไปโหลดแอป Z Font สาม มาก่อนนะคะ นี่ค่ะแอปนี้เลยนะคะ ไปโหลดมาเลยนะโหลดเสร็จนะคะกดเข้าไปนะคะ แล้วก็รอมันแป๊บนึงนะทุกคน สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้ทำตามวิขั้นตอนมันก็ทำตามขั้นตอนมันไปเลยนะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าอีโมจิตรงนี้นั่นเองนะคะ ให้กดไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน อันนี้เป็นโฆษณานะคะ ให้กดไปที่ตรงนี้นะคะ เข้าไปนะคะ เขาก็จะมีอีโมจิเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็เยอะสำหรับตัวที่ตัวพลอยใช้อยู่นะคะ พลอยคิดว่ารุ่นนี้เรามีน่าจะรองรับนะทุกคน ก็เป็นรุ่น ให้กดอันที่เก้านะคะ iOS สิบสี่ Bell นะคะ กดเข้าไปเลยตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้อันไหนก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะแต่พลอยใช้เป็นอันนี้กดเข้าไปเลย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ อันที่เก้านะคะ กดเข้าไปเลยเลยนะคะ เขาก็ตรงนี้เขาจะให้เรามาลองนะคะ ว่ามันอีโมจิมันสวยไหมนะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็สวยอะ เออ ก็ชอบนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะทุกคน อันนี้พอดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กด อันที่สามเลยค่ะ ก็รอมันสักแป๊บนึงนะทุกคน นี่นะคะ พอเราสดเสร็จนะคะ ให้เรากดคำว่า C H A N G E F O N T เลยนะคะ กดเข้าไปเลย มาหน้า นี้ให้เรานะคะ มันต้องมีคำขึ้นว่ารับรองเป็นตัวอักษรนะคะ แล้วมันก็จะมีตรงสวิตช์ให้เปิด แต่ถ้าใครยังไม่ได้เปิดนะคะ ให้กดออก กดการตั้งค่าค่ะ นะคะ จากนั้นก็กดคำว่า ภาษาและภูมิภาค กดเข้าไปเลยที่เป็นตัว A นะคะ กดมาแล้วค่ะ แล้วก็เลือกภูมิภาค แล้วก็กดเปลี่ยนจากไทยเป็นพม่านะคะ เราก็ย้ายไปอยู่พม่าแบบ เร็วมากเลยนะทุกคน จากนั้นก็ เข้ามาที่การตั้งค่าอย่าเพิ่งออกนะทุกคน เข้าที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็กดไปที่ว่า จอแสดงผลและความสว่างนะคะ กดเข้าไปเลย เลื่อนค่ะ นี่มันก็จะมีขึ้นมานะคะ รองรับอักขระ อะไรเนี่ยแหละทุกคน แล้วกดเปิดสวิตช์เลย ก็รอสวิตช์มันเปิดนะคะ โอเคค่ะทุกคนเปิดแล้วเราก็แค่นี้ค่ะ เราก็ออกได้เลย แล้วเราก็ลองไปลองดูนะ ว่ามันได้ไหม เดี๋ยวพอจะไปลองกับ TikTok ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกับ TikTok ให้ดูนะคะ เนี่ยมันก็ช้านะคะ
ที่เคยผ่านมาเป็น
นี่นะ เนี่ยทุกคน มันก็ได้เป็นอีโมจิ iPhone แล้ว ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่นะ ลองไปทำกันดูนะคะ ใน ไอ จี ก็เป็นนะทุกคน เดี๋ยวพอจะมาลองใน ไอ จี ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวลองใน ไอ จี ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะมาลองกับ ไอ จี ให้ดูเลยนะคะ รอสักแป๊บนึงเน็ตช้านะทุกคน เพราะว่าเราอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นตัวอักษรพวกคันนี้ที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแป้งอ่ะ มันไม่ได้นะ อีโมจิมันก็ไม่เป็น iPhone นะ แค่ตรงนี้เป็น iPhone แต่มันตรงนี้ไม่เป็นนะทุกคน ต้องใช้ธรรมดาเลยนะคะ อย่างนี้เลยมันจะเป็น iPhone นี่สวยไหมคะน้องแอน นี่นะคะ สวยมากๆเลย เป็นอีโมจิ iPhone นะคะ สวยมาก ลองไปทำกันดูได้นะคะ แค่มีแอปหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำได้แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ พอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย